Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตัวเน้นค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างอาร์เซนอลบอกเลยครับว่า หูขาดไปข้างหนึ่งเลยครับผมสำหรับโปรแกรมใน โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าอาจจะดูเบาบางลงไปบ้างพอสมควรนะครับ แต่สายนักลงทุนเหมือนพวกเรานะครับผมบอกเลยครับว่ายังมีความน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์นาทีบาปนะครับ นี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม เรื่องสถาบันการเงินหายห่วง หายกังวลได้เลยครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เบนซ์นาทีบาปการันตีได้เลยครับผม ทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับผม ใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาป ปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาป ช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาป ใต้คอมเมนต์นะครับ ทางเข้าเบนซ์นาทีบาปปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับผมสำหรับ สาม ช่องทางนี้สามารถเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ หนึ่งคู่ที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ เบนซ์นาทีบาปขอมองไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกมีหนึ่งคู่นะครับ ระหว่างเจ้าบ้านปอร์โต้เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตริลนะครับ เจ้าบ้านปอร์โต้ผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆเหมือนเช่นเคยครับผม เพราะเกมลีกในเพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ แปด เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปเพียง หนึ่ง เกมเท่านั้นครับผม ส่วนฝั่งทีมเยือนเอสโตริลนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนกับพวกเขาได้ยากพอสมควรนะครับ เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ สอง และแพ้ไปถึง แปด เกมด้วยกันครับผม กับเลทกำแพงที่เปิดบังคับมาให้ปอร์โต้ยิง สอง ลูกจะได้กินครึ่งลุ้นลูกที่ สาม ได้เลยครับผม แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของปอร์โต้ช่วงที่ผ่านมายังเชื่อใจได้แน่นอนครับผมหนึ่งตัวที่เด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนครับ เลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างปอร์โต้รอลุ้นลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ น่าลุ้นกว่าเยอะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆสายนักลงทุนครับ เอฟ ซี สมาชิกเบนซ์นาทีบาปเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมและก็ สิบเก้านาฬิกานะครับผมไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยครับผมไว้เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.